ใกล้ถึงแล้วนะครับ วันนี้เรามาที่หมู่บ้านโนนสง่านะครับ มาบรรยายให้ผู้สนใจ ปลูกนะครับ เพื่อที่จะเปิดลงหรือจุดรับซื้อนะครับ เนื่องจาก พี่สมาชิกหนึ่งท่านนะฮะปลูกแล้ว ขายได้นะครับ เกิดกำไรนะครับ ก็เลย มีการสนใจกันเยอะเลยนะครับ แล้วก็โทรตามให้ทาง ผม และทีมงานนะครับ เข้ามาในเรื่องของมาชี้แจงมาบรรยายให้หน่อยว่าธุรกิจเครื่องแกงเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะฮะอยู่ไม่ไกลครับ อยู่ไม่ไกลตำบลพันชนะนะครับ อยู่ไม่ไกล จากที่ตั้งของโรงงานเราขับรถแค่ครึ่งชั่วโมงก็ถึงแล้วครับ ที่นี่ดินดีน้ำดีพอสมควรนะฮะ ก็จะสังเกตเห็นว่าปลูกอ้อยปลูกข้าวโพดปลูกมันสำปะหลังนะฮะอันนี้คือพืชเศรษฐกิจนะครับพืชไร่นะครับพืชไร่ แต่พืชสวนในเรื่องของเครื่องแกงไทยเนี่ยมันจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ มันจะต้องปลูกแล้วรดน้ำต้องกำจัดวัชพืชต้องใส่ปุ๋ยนะฮะ แต่มันมีรายได้ในเรื่องของรายวันรายเดือนแล้วก็รายปีนะครับ มันจะดูแลค่อนข้างที่จะยุ่งยากกว่าพืชไร่สักนิดหนึ่งนะครับ แต่มันก็ได้เงินค่อนข้างที่จะไว นะครับ เดี๋ยวเราไปพบพี่น้องกันครับใกล้จะถึงแล้ว เราก็มาเจอระหว่างทางที่เราไปบรรยายแล้วก็มาเจอน้องนะครับ น้องนักเรียนถนนลื่นนะฮะ ถนนลื่นล้มนะครับ เราก็ได้เข้าทำการช่วยเหลือ ไม่เป็นไรมากนะครับถลอกชวน แล้วว่านั่งไปด้วยกันไหมไม่เป็นไรครับ น้องก็ปลอดภัยดีครับ กำลังจะไปบรรยายนะฮะจะถึงแล้ว ครับนะครับ ส่งออกด้วยนะ ตอนนี้เรากำลังวางแบรนด์วางผลิตภัณฑ์ลงสู่ท้องตลาดนะครับ ในเรื่องของรับซื้อวัตถุดิบเข้าสู่กระบวนการผลิตในโรงงานด้วย รวมถึงใครจะเป็นตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์เราก็เอาผลิตภัณฑ์มาลงให้จำหน่ายอีกนะครับเขาเรียกว่าได้ทั้งสองทางมีอาชีพขายผลผลิตให้ด้วย แล้วก็กินส่วนต่างกินกำไรจากผลิตภัณฑ์ที่ออกไปด้วยนะครับ แล้วก็จะมีน้ำปลาร้านะครับ เร็วสุดนี้จะมีน้ำปลาร้าส่วนเรื่องปุ๋ยก็กำลังทำอยู่